ส่งให้แบบ ปกติอยู่เนี่ยเราก็ไม่ต้องขยับอะไรเลยนะ เห็นไหม step เราจะต่างกัน ถ้าลองดูจากขาปกติจะยืนตรงนี้ พอก๊อฟตีไปนู้น ขาผมก็จะมาตรงนี้ เดี๋ยวให้ก๊อฟออกลูกแม่นๆ ดีมากนั่นแหละ ดีมาก มาหมายถึง นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมถ้าเราขาถึงเห็นมีการขยับมาถึง
เมื่อย
โอ
เนี่ยถ้าขาเราถึงเราตีได้หมด
้
เห็นไหมเพราะเราด้วยเราแต่หมายถึง นั่นแหละหมายถึง นะขาเราถึงลูกก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นดีมาก นั่นแหละ ขาถึงเห็นไหมได้แล้ว
โอ้
อย่าเลยเห็นไหมเห็นไหมเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยเลยเลย
พอก๊อฟตีไปนู้นขาผมก็จะมาตรงนี้ มันก็จะได้คุณภาพที่เหมือนเดิม
พิธีกรความรู้สึกเมื่อกี้
หายใจไม่ทัน
<laughs>
หายใจไม่ทัน
โดนพี่แมนแกล้ง
ที่น้องๆที่มาฝึกกับพี่แมนอ่ะเรามีให้ฝึกลูก Backhand ไหมคะ
ก็มีนะครับแต่ให้ฝึกน้อย
อ่า
เพราะว่าอยากให้เขาแบบว่าใช้ overhead มากกว่าเพราะ overhead เนี่ยมันมีความหลากหลายมากกว่า Backhand